ยกขึ้นแล้วก็
เอาน้ำปั่นมานี่แล้ว
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอ
เอาฉันไปส่งบ้านเลยไป นี่มองมาทางนี้คามิวก็จะเอาด้วย
เออเออเออคามิว
คามิวก็จะเอาด้วย
น้ำปั่นมานี่เร็ว
น้ำปั่นกับอะไรคะ
น้ำปั่นกับน้ำตาลไปไหนละ
น้ำตาล
อ๋อ
กลับไปละ
โน่นไปโน่นนะ
ไหนอะลูกเออเออเก้าอี้ครับ
โน่นไปทางโน่น
อ๋อมาตรงนี้มา
พี่เอพี่พี่เอเอา พี่เอ
แล้วเปิดประตูไม่ได้เดี๋ยวก็เดินออกมา
พี่เอมันจะเขาจะออก
เขาจะดิ้นอ่าเขาดิ้นเขาจะลงอ่ะลูก
กิ้ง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 
อยากเหรอลูกอยากอุ้มมั่งเหรอ
น้องหมาไม่อยากให้อุ้ม
อ่ะ
อุ้ยคามิว
เอาไหม
คามิวเอาไหม อ๋ออยากอ๋อกอดกอดกอดได้ลูกหนูอุ้มไม่ไหวหรอกลูก
เอานี่ไปล้างมือนะครับ
หนูกอดเร็ว
นี่คือน้ำตาลใช่ไหม
นี่น้ำตาล
อ่ะกอดกอด
อ่ะ
นี่น้ำปั่นไปแล้ว
น้ำตาล
อ่ะกอดกอดหมาหน่อยเร็วเร็ว
น้ำปั่นไปไหนไม่รู้
อ่าอ๋ออ๋ออย่างนี้เหรออ๋อ อ๋ออย่างนี้เหรอลูกเหรอ รักหมาไหมรักไหม รักหมาไหมลูก คามิวรักหมาไหม รักเหรอไหนกอดกอดหมาหน่อย
กอกกอก
กอดกอดหน่อย เอาซบซบหน่อยอ๋อ
โอ้
อ๋อ
ย ดีว่าอาบน้ำ
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
อาบน้ำเมื่อวาน
หมา หมาไม่กัดอ่าหมาไม่กัดเลย
อืม